ช่องทำนายฝันไขความลับสวัสดีครับ วันนี้เราได้รวบรวมความฝันเกี่ยวกับฝันเห็นอาวุธต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นมีด ฝันเห็นปืน ฝันเห็นดาบนะครับ ฝันเห็นระเบิดนะครับ ของใครฝันเห็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยครับ ฝันเห็นอาวุธหรือได้รับอาวุธต่างๆ ถือว่าเป็นฝันที่ดีครับ คุณจะได้รับอำนาจวาสนา หรือมีผู้ใหญ่คอยอุปการะช่วยเหลือในช่วงนี้ เลขนำโชค สองสาม สองเก้า สองเจ็ดสอง สองเก้าสาม สองเจ็ดเก้า แล้วก็ฝันเห็นมีด หรือได้จับมีดฟันไม้หรือสิ่งของ ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ หรืออาการเจ็บป่วยจะหายในเร็ววัน อาจเกิดเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจ หรือจะเกิดการแตกคอแยกย้ายกันไป เลขนำโชค หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสี่ สี่สี่เจ็ด ฝันเห็นปืน หรือได้ยิงปืน คำทำนาย ผู้หญิงจะได้เจอเนื้อคู่ ส่วนผู้ชายจะมีวาสนาที่ดีขึ้น อ๋อ อันนี้ดีนะครับ เลขนำโชคนะครับ ไปซื้อกันเลย หนึ่งแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปดแปด หนึ่งศูนย์แปด แปดแปดสาม ฝันเห็นดาบหรือได้จับดาบ คำทำนาย สำหรับใครที่กำลังมีลูก คุณจะได้ลูกชาย หากเป็นเรื่องงาน จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากต้องขึ้นลงขึ้นศาล คุณจะชนะคดี เลขนำโชค หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่ง ต่อไปสุดท้ายนะครับ ฝันเห็นระเบิด หรือได้ยินเสียงระเบิด แต่ไม่เป็นประกายไฟลุก หรือได้รับบาดเจ็บจากระเบิด คุณจะหมดเคราะห์ และช่วงนี้ ก่อนจะมีโชค คุณต้องผ่านเรื่องทุกข์ไปก่อน แต่โชคจะมีมากกว่าทุกข์แน่นอน เลขนำโชค แปดแปด แปดเก้า แปดแปดเก้า แปดหนึ่งเก้า แปดศูนย์เก้า ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับความฝันเห็นอาวุธแบบต่างๆ ยังไงคืนพรุ่งนี้หรือคืนต่อไปฝันเห็นอะไรอย่าลืมนึกถึงช่องของเราไว้นะครับ เราจะนำคำทำนายดีๆ แล้วก็เลขดีๆมาฝากทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ที่รับฟังมาจนจบ